สวัสดีครับผมช่างบอยจาก IDA Electronics นะครับผมวันนี้เราจะมาทำการรีวิวออดตั้งเวลารุ่น TB-MP3S นะครับผมโดยจุดเด่นของเครื่องรุ่นนี้คือสามารถใส่เสียงไว้ได้มากถึง 10 เสียงด้วย SD card นะครับผม และยังมีอีกหนึ่งฟังก์ชันก็คือ การเสียบ USB นะครับผม ต่อไปก็เราจะทำการทดลองให้ดูนะครับสำหรับการเลือกเสียงและเปลี่ยนเสียงต่างๆนะครับผมโดยให้กดไปที่ Channel 1 นะครับผม จากนั้นกด on เพื่อทำการเปิดเสียงนะครับผม โดยประมาณเสียงจะเป็นอย่างนี้ครับ ในกรณีที่เราต้องการเปลี่ยนเสียงนะครับผม ให้เปิด Channel 1 ทิ้งไว้ที่ on แล้วสลับไปที่ Channel 2 ให้กดเป็น on นะครับผม จากนั้น กด
State in the morning it is the first period.
เป็น off แล้วกด
现在
คลิก 2 รอบที่
上8点30 分。
เมนูโอเคนะครับผม
ขณะนี้เวลา 9:25 น.ถึงเวลาคาบเรียนที่สอง
อาจารย์ผู้ชายนี่เขาดุหรือใจดี
ถามพวกมันอะผมไม่ค่อยถูกกับเขาเท่าไหร่
อาจารย์คนนี้เป็นไง
ขณะนี้เวลา 10:20 น.
เฮ้ยเราดิ
ถึงเวลาคาบเรียนที่สาม
โดยประมาณนี้นะครับผม ต่อไปอีกหนึ่งจุดเด่นของเครื่องรุ่นนี้เลยนะครับผมคือ มีกำลังขับที่ 20 บวก 20 วัตต์ที่ 8 โอห์ม และเครื่องรุ่นนี้ที่พิเศษสุดๆ ก็คือเป็นเครื่อง All in One นะครับผม ซึ่งซื้อมาก็พร้อมสำหรับการติดตั้งเลยนะครับผม หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมสามารถติดต่อได้ที่บริษัท IDA Electronics นะครับขอบคุณครับ